รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดย ลอรีอัล ฟอริแพล โด่งเป็นคนต่างจังหวัดที่มายึดอาชีพขับแท็กซี่เลี้ยงชีวิตอยู่ในเมืองหลวง แต่ด้วยบุคลิกที่เป็นคนไม่น่าไว้ใจ ทำให้ไม่ค่อยมีผู้โดยสารขึ้น
ไปไหนครับ
อ่าไม่ไปแล้วค่ะ พี่ไปรับคนอื่นเถอะ
เอ้า เอาทำไมล่ะน้อง
ไม่ไปแล้วค่ะ
โอ้อะไรเนี่ย
โด่งเข้าใจผู้หญิงคนนั้นดี เพราะนี่ไม่ใช่คนแรกที่โบกเรียกแล้วไม่ยอมขึ้นรถของเขา เขาเข้าใจว่าข่าวการปล้นจี้ผู้โดยสาร เลยทำให้คนไม่ไว้ใจแท็กซี่ แต่ด้วยมันเป็นอาชีพเดียวที่เขาทำได้ เขาจึงต้องทำต่อไป หลังจากที่โด่งรับผู้โดยสารคนนี้ขึ้นรถมาสักพัก เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เพราะตอนนี้ในสมองของเขามีแต่เรื่องผู้โดยสารหลอกแท็กซี่ไปฆ่าชิงทรัพย์
เฮ้ย พี่จอดรถทำไมเนี่ย
ผมว่าพี่ลงตรงนี้เหอะ ค่าโดยสารผมไม่คิดละ
เอ้า ทำงี้ได้ไงอ่ะ
ผมจะไปรู้เหรอพี่ก็มานั่งข้างหลังผมอะ ผมก็กลัวพี่จะมาปล้นผมมาสิ
ปนเปิ้นที่ไหนกันเล่า ผมเนี่ยกลัวพี่ผมถึงขยับมาทางนี้
ผมก็กลัวพี่พาผมมาแล้วก็มา เอาผมมาฆ่าชิงทรัพย์
จะบ้าป่ะเนี่ย
นี่ ตกลงผมระแวงพี่ไปเหรอเนี่ย
ใช่ นี่เห็นผมหน้าตาอย่างนี้นะ
ทำไม
ผมก็เป็นคนดีนะพี่
ถามจริงอะ
อะไร
หน้าพี่ไปโดนอะไรมาน่ะ
หอยแผลเนี่ยนะ เมียมันจับได้ไม่มีไม่น้อยมันเลยกรีดให้
หน้าตาอย่างนี้ไม่น่ามีเมียน้อยนะ
ยังหน้าตาแกดีตายแล้ว
คนเรานะดูที่หน้าตาก็ไม่ได้เนาะ อืม
ใช่
สังคมปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยที่จะไว้ใจซึ่งกันและกัน สาเหตุหนึ่งก็อาจจะมีปัจจัยหลายอย่าง ก็คือเรื่องข่าวต่างๆที่ออกมา ยกตัวอย่างเช่นก็คือเรื่องของอาชีพขับแท็กซี่ หรือว่าผู้ให้บริการกับผู้ใช้บริการ ต่างหวาดระแวงซึ่งกันและกัน เราจะเห็นได้ว่าสื่อออกมานั้นทำให้เห็นว่า ทั้งสองอาชีพทั้งสองบุคคลนั้น ทำสิ่งที่ไม่ดีต่อกันมา แต่อย่าลืมนะว่า ไม่ใช่เป็นทุกสังคมไม่ใช่ทุกอาชีพโดยเฉพาะอาชีพของแท็กซี่ตรงนี้เราจะเหมารวมว่าแท็กซี่ทุกคนจะเป็นแบบนี้จะเหมารวมว่าผู้โดยสารจะต้องเป็นแบบที่เราคิด แต่สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือในเรื่องของการรู้จักมองโลกในแง่ดีแต่อย่าลืม แทรกของคำว่าระมัดระวังตัวไปด้วยคนเราจะคิดดีหรือไม่ดีได้นะจะต้องรู้จักให้อภัย คำว่าอภัยตรงนี้หลายท่านคิดว่าเป็นการทำความผิดแล้วค่อยให้อภัยกัน แต่แท้จริงแล้วคำว่าอภัยเนี่ยคือการให้ความปลอดภัยซึ่งกันและกัน เราเรียกว่าเราขึ้นแท็กซี่มาปุ๊บเราก็ให้ความอภัยทานแก่คนขับแท็กซี่ คนขับแท็กซี่พอมีผู้โดยสารมานั่งปั๊บก็ให้อภัยทานซึ่งกันและกัน ต่างคนมีอภัยทานซึ่งกันและกันคือความไว้ใจให้ความปลอดภัยซึ่งกันและกัน เราก็จะมีความสุขที่ต่างๆ ถึงแม้ใบหน้าเป็นเพียงแค่บอกหน้าต่างของความเป็นคนเท่านั้นแต่ลึกๆก็คือจิตใจ มองความดีของเขาอย่าไปมองสิ่งที่เป็นภาพลักษณ์ที่เห็นภาพหน้าเพราะอะไรรู้ไหมว่าเราจะมีความสุขได้ก็คือการรู้จักให้อภัยคนเราจะคิดดีหรือไม่ดีได้นะจะต้องรู้จักให้อภัย